ครับ อันนี้ก็จะเป็น step 3นะครับ ในการ เป็นระบบ Auto Ban นะครับ หลักๆนะครับ โอเค step 3นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า คราวนี้ก็ จะทำการ ใช้คำสั่ง SQL ให้ดูนะครับ ว่าเวลามี ปัญหาหรือว่ามีการ connect เข้ามาแล้วผู้เล่น ใช้ โปรแกรมช่วยเล่นก็จะทำการเข้ามา query โดยอัตโนมัติ หรือเข้ามา บันทึกที่ฐานข้อมูลยังไง แล้วทำงานประมาณไหนนะครับ จะได้หาย ข้อข้องใจนะครับ เวลามีโดนแบนหรือโดนอะไรกัน ก็จะได้เข้าใจ ทั้งสองฝ่ายนะ โอเค ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ก่อนนะครับ ให้ตัว ระบบเนี่ย ออนไลน์นะครับ โดยการใช้คำสั่ง query นะครับ update mem underscore start set connect start value เท่ากับ1 where หา id นั้นๆนะครับยกตัวอย่างนะฮะ โอเค แล้วก็จะเป็น step สมมุติว่า ปลดล็อกเนี่ย1วันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เพราะว่าเหมือนกับอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราใช้โปรแกรมโกงเยอะๆอะไรประมาณนี้มันก็จะมีบันทึกใน log ไว้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันที่ปลดแบนเนี่ยก็คือเราจะลดขั้นลงมาเรื่อยๆนะฮะสมมุติว่า วันเนี้ยคุณพยายามใช้อยู่ประมาณ5ครั้งเนี่ย คุณก็ต้องรออีก5วัน ประมาณนั้น เป็นที่เขาเป็น อันเข้าใจกันทั้งคู่เนาะ คือลักษณะพยายามใช้เราตรวจเช็คได้ปั๊บโอเค เราก็จะไปอัปเดตที่ฐานข้อมูลว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ทุกอย่างมีระบบ log หมดครับ นะฮะ โอเค ชุดแรกนี่ก็จะเป็นตัว แบนนะครับ ban ID นะฮะ อันที่สองก็คือจะเป็นการ ปลดแบนนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบปลดแบนเป็นนับ1วันมันจะทำงานครั้งหนึ่งแล้วเพื่อลดค่าลงมานะฮะ ก็เป็นการที่แบบ ผมว่าน่าจะโอเคนะ ก็เราก็ไม่ได้แบนถาวรนะ แต่ถ้าเกิดพยายามใช้เท่าไหร่มันก็จะขึ้นเท่านั้น มันเป็นอะไรที่แบบแฟร์ดีนะผมว่าเนาะ โอเคครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไล่โค้ดแป๊บนึงนะฮะ นะครับ ชุดนี้เป็นคำสั่งที่อยู่ในตัว job นะครับ เวลา query เข้าไปนะครับ จะสังเกตนะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์หมดนะครับ สถานะของตัวระบบตอนนี้เป็นออฟไลน์นะฮะ จะเห็นว่า connection เป็นออฟไลน์นะ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น สังเกตนะครับ ทุกอย่างก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมใน ID ที่เป็นชื่อว่า Code X นะฮะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ Code X ออนไลน์นะฮะ เรามาดูนะฮะ Code X ออนไลน์นะฮะ มันต้องลากทั้งหมดนะครับ กดอัปเดตครับปุ๊บ โอเค 1คอลัมน์นะครับ ก็1 ID ครับ คราวนี้ก็เป็น IP address ครับปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ มีการ connect เข้ามาแล้วนะครับ ฉะนั้น ชุดคำสั่งเมื่อกี้ โอเค ในเมื่อของ โอเคนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เป็น1นะครับ 4แล้วครับ เห็นไหมครับ แบน จำนวนมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ฟังก์ชันแบนนะครับ ก็คือเหมือนกับจะปลดล็อกทุกๆ1วันนะฮะจะลดลงไปเรื่อยๆ ค่าบล็อกเนี่ย มันก็จะลดลงมานะฮะ เป็นระบุเป็นจำนวนวันนะฮะในช่องนี้นะครับ โอเค สมมุติถ้าเกิดมันเป็น0ก็คือไม่ได้โดนแบนอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เห็นไหมครับ เวลา query ทุกๆ1วันเนี่ย มันจะลดลงไปเรื่อยๆ นะฮะ โอเค เหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นผมให้โควต้าไว้ที่6นะ ให้โควต้าไว้ที่6ครั้ง ถ้าเกิดคุณใช้อ่ะครบแล้วอ่ะ ไอตัวระบบเนี่ย มันก็จะไปปรับเนี่ยจำนวนวันเนี่ย เป็น29วันก็เหมือนโดนแบน1เดือนนะครับ เหมือนเราให้โควต้าว่าเฮ้ย limit ว่าสมมุติ6ครั้งเนี่ย เราเช็คอยู่นะ เช็คไปเรื่อยๆปั๊บคราวนี้ ลองดูฮะจำนวนวันมันก็ลดเหมือนกัน ประมาณนี้ฮะ โอเค น่าจะเข้าใจกันนะฮะ คำสั่งเมื่อกี้คือเป็นคำสั่งเหมือนปลดล็อกทุกๆวันมันจะทำงาน1ครั้งนะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับ สมมุติว่าอ่ะ เหมือน IP address เนี้ยออนไลน์สอง ID อ่ะเป็น IP เดียวกัน แต่ว่าคนละ ID จะโดนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถูกป่ะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ปึ๊บ query on นะครับ ปึ๊บ query เท่ากับ on ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ นะฮะ เดี๋ยวทำให้มันออนไลน์ทั้งคู่นะครับสักครู่นะครับ โอเค อีก ID หนึ่งก็ออนไลน์แล้วนะครับโอเค ออนไลน์ทั้งหมด2 ID นะครับ ตอนนี้ แต่เป็น IP address เดียวกันนะฮะ โอเค ระบบ job ทำงานครับ ระบบ job ทำงานนะครับ โอเคครับ สังเกตนะครับ นะฮะ ก็คือจำนวนวันเนี่ย เหมือนกับว่า คือเราจะเช็คจาก IP address นะ ก็คือเหมือนกับว่าตัว user ใดก็ตามเนี่ย แต่มาจาก IP address เนี่ย เราถือว่าเป็นเครื่องเครื่องเดียวกัน นะฮะ ร้านไหนเป็นร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็คือต้องบอกเราก่อนนะฮะล่วงหน้าว่าเฮ้ยเนี่ย ผมเป็นร้านอินเทอร์เน็ตนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ เราจะทำการปลดล็อกให้นะฮะ เพราะว่า ก็คือสมมุติว่าถ้าผมเป็นผู้เล่นหรือเกมเมอร์เนี่ย ผมโดนแบนแล้วโหอยากเข้าเล่นอ่ะทำไงดี ผมไปสมัครใหม่แล้วมาทำลักษณะเดิมนะฮะมาใช้พยายามใช้โปรอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ แล้วในเมื่อทำอย่างนี้แล้วผมก็เลย คิดกลับกันว่าขอบล็อกเลยแล้วกันเนาะทั้ง IP address ชุดนี้นะฮะ ใครที่เป็นอินเทอร์เน็ตของ True หรือของอะไรก็ตามที่เป็น IP config เป็น fix IP นะฮะไอตัวนั้นก็ลำบากนิดนึงแล้วกัน แต่คิดจะใช้โปรหรือว่าอะไรก็คิดดีๆแล้วกันนะฮะ คือผมลืม ตัว unban เนี่ยครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเราเนี่ย ไม่ได้มีการออนไลน์นะครับ จำนวนวันก็จะไม่ลดนะครับ เหมือนกับว่าคุณต้องอยู่ในเกม หรือว่าคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ สมมุติว่าคุณสมัคร ID มาถูกป่ะครับ แล้วคุณใช้ IP เดิมเนี่ยจอยเข้ามาใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเหมือนปลดแบนให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สมัคร ID แล้วยังมาป่วนอีก เราก็จะบล็อก เหมือนกับว่าเงื่อนไขมันจะมีอยู่ว่า สมมุติตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราเช็ค IP เจอ เราจะทำการบล็อก IP เนี้ย ไปก่อนนะครับ แล้วลักษณะว่าสมมุติถ้าเกิดคุณต้องการเล่นจริงๆ หรือคุณบอกว่าเฮ้ย ผมจะไม่ใช้แล้วอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะทำการปลด clear IP address ให้ แต่ว่าจำนวนวันตัวนั้นอ่ะ มันขึ้นอยู่กับการออนไลน์ของคุณด้วย สมมุติถ้าเกิดคุณออนไลน์ ID ใหม่เนี่ย เท่ากับว่าตัววันเนี่ยมันก็จะลดลง เข้าใจกันเนาะ เป็นเหมือนการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการลงโทษอ่ะฮะ นะฮะ พอเข้าใจกัน พอเข้าใจนะครับ โอเค step ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแบนตัวระบบ ID นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันสุดท้ายเดี๋ยวจะขอสาธิตอีกทีนึงก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ อัปเดตตัวฟังก์ชันนี้ลงไปในระบบแล้วกันนะฮะ อาจจะต้องมีการแปลงระบบอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ เป็นอันรู้กันนะครับ see you นะครับ ครับ สวัสดีครับ